ปฏิบัติการไม้ครั้งที่2นะครับการทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้แบบขนานเสี้ยนนะครับ มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อหาการครอบคลุมถึงการศึกษาพฤติกรรม และหาคุณสมบัติทางกลของไม้ภายใต้การรับแรงอัดในแนวขนานเสี้ยนนะครับสิ่งที่ต้องการคือค่าโมดูลัสการยืดหยุ่น และกำลังยืดหยุ่นณขีดปฏิภาคและกำลังคลากของไม้ ที่ระยะออฟเซต 0.05%นะครับกำลังอัดประลัยของไม้ตลอดจนถึงการศึกษาลักษณะการแตกของไม้เมื่อถึงจุดวิบัตินะครับผม
วิธีการทดสอบ การเตรียมตัวอย่างการทดสอบ เมื่อตัดไม้ให้มีขนาดตามข้อ 4.6 แล้ว ให้ทำการขัดหัวไม้ด้วยกระดาษทรายทั้งสองให้ได้ฉาก 2. วัดขนาดหน้าตัดกว้างหนาและความยาวของไม้ โดยยินยอมให้ผิดพลาดได้ไม่เกินร้อยละ 0.3 ของขนาดที่วัด ชั่งหามวลโดยการชั่งมีหน่วยน้ำหนักเป็นกรัม มีความถูกต้องในการชั่งไม่น้อยกว่าร้อยละ 0.2 ของมวลตัวอย่างสำหรับการทดสอบนะครับ 1. นำไม้เข้าไปติดตั้งในเครื่องทดสอบ ปรับเครื่องเกจวัดการเคลื่อนที่และเครื่องทดสอบ Universal Testing Machine ให้อยู่ในตำแหน่ง 0 ให้น้ำหนักกดอย่างช้าๆ เพื่อให้หัวกดเคลื่อนที่ด้วยอัตราความเร็ว 0.6 มิลลิเมตรต่อนาที 4. นะครับ บันทึกลักษณะการวิบัติของตัวอย่างไม้ที่ทำการทดสอบ 5. นะครับ ตัดชิ้นส่วนตรงบริเวณใกล้จุดวิบัติที่เกิดขึ้น ให้ความหนาประมาณ 2.5 เซน ตัวอย่างละ 3 ชิ้น และนำไปชั่งก่อนอบ 6 นะครับ เมื่อครบกำหนดแล้วนำไม้ออกจากตู้อบผึ่งลมให้แห้ง และนำไปชั่งเพื่อหาค่าน้ำหนัก
ตัวอย่างการคำนวณนะครับ จากตัวอย่างการคำนวณของไม้ท่อนที่ 1 นะครับกำลังยืดหยุ่นณจุดขีดปฏิภาคกำลังคากที่ระยะออฟเซ็ตคือ 0.05 นะครับกำลังอัดประลัยของไม้ค่า A จะเท่ากับ 2,253.38 นะครับ แรงกดณจุดวิบัติ Pmax เท่ากับ Smax คูณ A จะเท่ากับ 40.49 คูณ 2,253.38 จะได้ 91,239.35 นะครับ แรงกดณขีดปฏิภาค PP เท่ากับ SP คูณ A จะเท่ากับ 29.26 คูณ 2,253.38 จะได้ 65,933.89 นะครับ โมดูลัสยืดหยุ่น E ณขีดปฏิภาค E เท่ากับ SP ส่วน epsilon P จะเท่ากับ 29.26 ส่วนด้วย 0.0099 0.0099 ได้มาจากตารางนะครับ จะเท่ากับ 2,955.59 นะครับ ร้อยละความชื้น จะเท่ากับน้ำหนักไม้ก่อนอบลบด้วยน้ำหนักไม้หลังอบ ส่วนด้วยน้ำหนักไม้หลังอบนะครับ คูณ 100 จะได้ 36.4 ลบด้วย 32.7 ส่วนด้วย 32.7 คูณ 100 นะครับ เราจะได้ 11.3% นะครับ
ครับจากผลการทดสอบนะครับต้านทานแรงอัดของไม้แบบขนานเสี้ยน เพื่อหาคุณสมบัติทางกลของไม้ และนำค่าหน่วยแรงอัดของไม้ขนานเสี้ยนนะครับ ไปเปรียบเทียบกับพรบควบคุมอาคาร พศ 2522 และมาตรฐานบสท โดยไม้ตัวอย่างที่นำมาทำการทดสอบเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับกำลังรับแรงอัดของไม้แบบขนานเสี้ยนจากการทดสอบมีค่าเท่ากับ 329.205 คือกำลังหน้าขีดปฏิภาคกำลัง1ใน6ของขีดปฏิภาคเท่ากับ 54.868 kc นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับพรบมาตรฐานพบว่า ขออภัยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานพบว่า กำลัง1ใน6ของแรงหน้าขีดปฏิภาคมีค่าไม่เกินหน่วยแรงอัดของไม้ขนานเสี้ยน ที่ยอมให้โดยไม้ตัวอย่างที่นำมาทำการทดสอบ สามารถนำไปใช้ในงานโครงสร้าง ที่ต้องรับแรงอัดในทิศทางขนานเสี้ยน แต่ไม่สามารถรับแรงได้สูง เนื่องจากเป็นไม้เนื้ออ่อน มีความแข็งแรงต่ำกว่าไม้เนื้อแข็งครับผม